สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับ เดี๋ยวเรามาดูฝีมือจารย์มิมกันบ้างครับ การขุดสระ <laughs> นี่นะ อันนี้เขาเริ่ม slope แล้วครับ แต่ขุดยังไม่ลึกนะ ตรงนี้จะเก็บน้ำเอาไว้ก่อน เราจะขุดค่อนข้างจะเยอะเหมือนกัน แต่ว่าตรงเนี้ยต้องเอาลึกๆหน่อยไว้เก็บน้ำถ้าน้ำมามันก็อยู่ตรงนี้เราก็สูบออกครับ ด้านบนเราก็ขุดสบายๆไปเลย จารย์มิมก็โอเคเหมือนกันนะในการขุดสระครับ บางคนเขาถามว่าจารย์ก๊อฟไปไหนทำไมไม่มาขับ จารย์ก๊อฟไปทำนาครับ <laughs> เขาไปทำนานะ เพราะว่าถึงเวลาทำนาแล้วครับ จารย์มิมก็รับอาสาไป ทนปวดตาครับ โอ้จารย์มิมหรือใครวะเนี่ยขับอย่างเงี้ย <laughs> ไม่กล้าครับ วันนี้วิ่งอยู่4คันวิ่งใกล้ๆโอ้ดินสวยนะเนี่ยนึกว่าแต่ดินขี้เหร่ฟันเริ่มหมดแล้วครับ เริ่มจะหมดฟันแล้ว เดี๋ยวจะได้เปลี่ยนใหม่แล้วล่ะฟันน่ะเดี๋ยวเราจะลงชั้น2ครับก็ฝีมือเหมือนกันถือว่าไม่ธรรมดาครับ ดินก็สวยเหมือนกันครับ ตอนแรกเรานึกว่าแต่ดินไม่สวย ดินก็ออกจะมีลูกรังผสมเล็กน้อย ยิ่งขุดลึกยิ่งสวยครับน่าจะเอาระดับนี้แหละ ยอดเคอยู่แซกไปไหนแซกไปไหนล่ะแซกอะมาแล้วบ่ เดี๋ยวเราจะจอดกินข้าวแล้วครับ เพราะว่าใกล้ถึงเวลาพักเที่ยงแล้ว โอ้ ขุดสระสวยเหมือนกันนี่
ถอยถอยถอย เดี๋ยวจะเอาแนวก่อน
เอาแนวอะไร เอา เราจะเอาแนวครับ เอาแนวแบบไหนไม่รู้ อ้าว จอมปลวกเรียบร้อย ขอโทษขออภัยด้วยนะครับ จอมปลวก เพราะว่าเราขุดสระ <laughs> ต้องเอาออกครับ ตรงนี้ทำไมมีน้ำอ่ะ น้ำซึมครับ ดินสวยนะเนี่ย สวยมาก ดินไม่เป็นก้อนครับ แบบนี้เอาไปถมที่ได้สบายๆ ตรงนี้ก็ประมาณ 500-600 เที่ยว น่าจะได้ครับ เอาไว้แก้ขัดหน้าฝน เพราะว่าจะถึงฤดูกาลหน้าฝนแล้วครับ ต้องหาบ่อเอาไว้ สักหนึ่งบ่อ ฮะ ตรง สวย <laughs> สวยแล้ว โอเค โอเค สวย สวย ระดับฝีมือขั้นเทพเนาะ ตรงนี้ไม่มีน้ำครับ ตรงนี้น้ำน่าจะซึม ซึมมาจากผิวชั้นบนของดินครับ ถ้าลงไปชั้นล่างอ่ะ เนี่ยเห็นไหม ชั้นล่างไม่มีน้ำเลยครับ อันนี้เราเปิดบ่อใหม่ครับ บ่อลูกนี้ก็ดินค่อนข้างจะเยอะเหมือนกัน แล้วก็ขึ้นไปแป๊บเดียวก็ถึงถนนแล้วครับ หนุนล้อหน่อยเลยพี่ หนุนล้อเลย เอาหนุนแท็ก <laughs> ไม่ใช่ล้อนะ ใช้แท็ก อ้าว มาแล้วครับ นี่พ่อขับแมคโคร ลูกขับรถดัม เงินทองก็ไม่ไปไหนครับ อยู่ในนี้แหละ เดี๋ยวมาดูว่าเขาใส่รถเขาเยอะไหม เราต้อนรับสมาชิกใหม่ครับ หนึ่งคัน เดี๋ยวมาละสมาชิกใหม่ของเรา เพิ่มอีกหนึ่งคันครับ ก็เหมือนกับว่าคนในอยากออกคนนอกอยากเข้าประมาณนี้นะ <laughs> ไม่รู้เป็นอะไร <laughs> คนในเขาอยากออกจังเลย คนนอกก็อยากเข้า ไม่ซีเรียสครับอย่าไปซีเรียสกับมันอย่าไปซีเรียสกับมันเยอะ จะทำให้เราปวดสมองปวดหัวครับ เพราะว่าวงการนี้มันต้องเจอกันอยู่แล้วแหละ ไม่วันไหนก็วันหนึ่งไม่วันใดก็วันหนึ่ง เพราะเราผ่านประสบการณ์นี้มาแล้วครับ มีอะไรก็คุยกัน อย่าไปโกรธอย่าไปเคืองกันนะ นี่ครับร็อกกี้ครับ ไอ้หนุ่ม195แรงหรือ175วะเนี่ย เรามีร็อกกี้มาแล้วครับมาเสริมทัพหนึ่งคันครับ กระบะใหญ่ อันนี้เอามาวิ่งงานเหมาโดยเฉพาะครับโอ้ย ไฟหน้าแตกประสบการณ์เยอะนะว่าคันนี้ <laughs> ประสบการณ์ค่อนข้างจะเยอะครับ แต่เอเย็นฉ่ำนะ ทีมงานอะไรวะเนี่ย หลานตาเหรอ มาจากทีมงานหลานตาครับแต่สติ๊กเกอร์ออก น่าจะไป ชนอะไรสักอย่างหนึ่งแหละไฟหน้าแตก เขาเรียก ตาสองชั้น ไม่ใช่ตาหวานนะ ใช้เรเดียนครับ ข้างหลังครับเดี๋ยวซูมให้ดู เรเดียนเลย ข้างหน้าก็ยางใหม่ครับ โจโจ้ อันนี้เอาไปทำสีทำอะไรใหม่เก็บรายละเอียดสวยเลยครับร็อกกี้คันนี้ แต่เรายังไม่รู้ว่าเครื่องเท่าไหร่โอ้ดูบังฝุ่นเขา แต่ราคา น่าจะ40กว่าหรือว่า400,000กว่า เพราะว่าตา แตกสองข้างก็ราคาตกแล้วครับ ด้านหน้ายุบนิดหน่อย <laughs> แต่เครื่องน่าจะโอเคอยู่นะ แต่ก่อนเราเห็นอยู่โชคมงคลครับ โอ้ กระบะใหญ่ครับ อ่ะ สำหรับคลิปนี้เราก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ